บริวารบริวารนี่ เอออ่ะ อริสรา อริสา น้อมนำมาถวายจี เออแม่นเลยสีมือดีเว้ย สวยเอออันนั้น เอออ่ะบ่เป็นหยังครับ แต่มันฮ้อนจะเปิดแอร์แต่อยากให้คนมาดูแลต้องเปิดใจ เออ อ่า แถบไอโฟนมันก็สวยน่าดูแต่ I love you มันน่าดูกว่าไอโฟน เออเอาก็จ้องไว้ให้อยู่เลยล่ะอาจารย์ก็สุดท้าย
พรุ่งนี้มันก็จะออก <laughs> ทั้งออกทั้งเกิด เกิดเรียกว่าเกิดเป็นมหาเศรษฐี มีเงินมีทอง ทำไมเราถึงทำไมเราถึงเกิดแต่สิ่งดีๆเพราะพรุ่งนี้มันออก <laughs> พระอาจารย์ออกสองห้าหนึ่งสี่เดี๋ยวพระอาจารย์จะ พาทำพิธีแล้วบรรจุแผ่นทองไว้ใต้ฐานพระศิวลี แล้วก่อนอื่นพระอาจารย์ก็จะพา คารวะก่อนเนาะ คารวะก่อน นะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ธรรมาตุโนพันเต รัตนะตเย ขอความโชคดีมีชัย จงเกิดจงมี แก่ข้าพเจ้าทุกคน เจ้าที่เจ้าภูมิ เจ้าป่าเจ้าเขา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พญาครุฑพญานาคราช เจ้าจอมจักริน เจ้าที่เจ้าภูมิ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับพร้อมทั้งของบริวาร หลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ความเจริญความแก่ญาติทั้งหลาย แก่ สิ้นกาลนานเทอญ
ขอ อนุโมทนาบุญ พระศรีวลีซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าแห่งโชคลาภ ก็ถือว่าถ้าใครได้ร่วม สร้างพระศรีวลี ก็ถือว่าบุคคลคนนั้น ยากที่เราจะมีโอกาสได้ทำยากที่จะเจอโอกาสดีๆแบบนี้ ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดี ที่เราได้ร่วมกัน สร้างและก็ร่วมกันถวาย พระประธานศรีวลีซึ่งเป็นพระมหาราชในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนก็จะมีความสุขใจการถวาย ในครั้งนี้ อาจารย์ก็ ก็จะ กลับไปยังวัดใหม่ชัยชนะ แต่สิ่งที่ก่อสร้างไว้ประดิษฐานไว้ มันก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ได้มาร่วม ทำพิธีในครั้งนี้พระอาจารย์เห็นแล้วพระอาจารย์ก็มีความ ปิติปลื้มดีใจ พระอาจารย์ก็ไม่เคย ตั้งแต่พระอาจารย์บวชมา พระอาจารย์ก็ไม่เคยได้รับถวายพระศรีวลี จนวันนี้จึงได้รับถวายพระศรีวลีส่วนมากก็จะเป็นพระประธานปางต่างๆวันนี้ได้ นี้ ให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย และขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กู้ชีพ ทุกหน่วยงานที่กำลังเข้าช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพ จง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพลามัยอันสมบูรณ์แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยได้ช่วยเหลือ พี่น้องที่กำลังเจออุทกภัยให้ผ่านพ้น อุปสรรคไปได้ วันนี้พระอาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้ นอกจากพรอันประเสริฐ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ถ้าใครได้รับพรนี้ ทุกคนจะมีแต่ความสุขกายทุกคนจะมีแต่ความสุขใจ ทุกคนจะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกคนจะเต็มไปด้วยโภคทรัพย์ เต็มไปด้วยเงินทอง ทำธุรกิจการงานอันใด ทุกคนก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอ พรที่พระอาจารย์จะให้ตอบ ก็ขอพระพุทธองค์จงแสดงปาฏิหาริย์ปฏิภาณให้ทุกคนได้ดังพร ดังกล่าวมาแล้วในเบื้องต้นด้วยเถิด เอาตั้งใจรับพร ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิญจันโตสัพเพปุเรนโตสังกปา ตันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธาสัพพิติโย วิวัชชันโตสัสสะปะโรโค วินาศาตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี ติคา ยุโก ภาวะอภิวันอันนาสิ เลสเน จังโอ ดา ปาจามติโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขังภารัง
มาเมื่อแล้วเมื่อเลยเท่าบาทนี่เมื่อตาไปแล้วหน้าเท่าบาท เออเอาเอาไปแล้วรวยเมื่อปีอาจารย์ว่า เออ เออ บ่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ถือว่ารวยลูกเต้าเล่าหลานบ่เจ็บบ่ไข้อยู่ดีมีแห้งก็ถือว่ารวยมุเจ้ามาทำบุญน่ะ ครับกินก็อิ่มนอนก็อุ่นบุญก็ได้สร้างไว้อยู่ห่างลูกห่างหลานเท่านี้